ป่านี่ก็ เอฟ ซี มันจะไปหานอนป่ากันนะมาโอ้โหนี่ปิดป้าดเลยเนี่ยมาทางเก่าจำได้อยู่มาทางนี้แหละ ทางที่เรามานั้นนะแม่ มีไหมลูกเก่าเราอะ ดูสิมีปะ ฮะ มีปะทาง หืมไหนเฮ้ยทางกูดิเฮ้ย เฮ้ยทางกูดิเป็นไรไหม ดูรูเก่ามันเคยมาคุยกัน เอฟ ซี เฮ้ย อืม แซกดูฝั่งนู้นสิแซก เร็วๆเข้ามานี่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 แซกมาเร็ว เร็ว มองเห็นฝั่งนู้น เอฟ ซี เร็วเร็วเร็วเข้ามาเข้ามา เอาเข้ามาเข้ามาเข้ามา เข้ามาเอาไว้เอาไว้เอาไว้มาเอา ไปไหนแล้ว หืมเร็ว ไอ้แจ็คแจ็คโอ้โผล่ไม่ได้สิเขาเอา จะไปนอนป่ากัน เอฟ ซี วันนี้ ก็เลยมาเจอลูกเก่า ต้องผ่านมาทางนี้ครับผม เอาซะหน่อย ก็ อ่า มันเคยมาคุยกันแล้วซีตรงเนี้ยก็พามา ทีแล้วครับผม แจ๊กจังเลยอ่ะ อืม